สวัสดีครับ Google Sheet Lock EA นะครับ เรียกว่าเป็นเวอร์ชัน2แล้วกันเนาะไม่รู้จะเอาเวอร์ชันไหนมานะครับ พอดีมันมี ลูกค้าเนาะขอมานานแล้วล่ะเนาะเพิ่งได้จัดการให้เนาะ ก็คือล็อกผ่านชื่อของบัญชีนะครับ แล้วก็อาจจะมีล็อกในส่วนของ broker ไปด้วยเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวจะมีลิงก์นะครับอยู่ใต้วิดีโอเนาะให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็น่าจะได้ไฟล์นี้มานะครับ แล้วก็ลองแตกไฟล์ออกมาดูเนาะ จะได้ ประมาณ 4 ไฟล์นะครับตัวนี้จะเป็นเรื่องของพวก โค้ดที่อยู่ใน Google Sheet นะครับ ตัวนี้จะเป็น header file นะครับ MQH file เนาะอันนี้ใช้ได้ทั้ง MT4 แล้วก็ MT5 นะ แล้วก็อันนี้จะเป็น EA นะครับที่ใช้ในการตรวจสอบ ชื่อของ EA broker EA นะครับbroker นะแล้วก็ ชื่อนะครับ อันนี้จะเป็นของ MT4 นี่ของ MT5 นะครับ โอเค <coughs> นี้เราเริ่มจากไหนกันก่อนเริ่มจาก Google ก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มจาก Google นะครับ ก็สร้าง Google Sheet ขึ้นมานะครับ ตั้งชื่อหน่อยแล้วกันเนาะ ในนี้ต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ก็มี name นะ มี broker นะครับ มี แล้วก็มี active ตัวนี้จะเก็บชื่อของลูกค้านะครับ ที่เราอนุญาตเนาะ อันนี้จะเก็บ broker ที่เราอนุญาตนะครับ ถ้าไม่ <coughs> ใช้ broker ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็วันที่ลงทะเบียนนะครับ ก็คือเราเป็นคนจัดการเองเนาะ ส่วนตัว active เนี่ยจะเป็น last active นะครับ วันที่เขามีการใช้งานเนี่ย มันก็จะยิงข้อมูลตัวนี้มาบันทึกให้ใหม่ อยู่เรื่อยๆนะครับ ของผมแล้วกันเนาะผมจะ กำหนดให้ผมเป็นคนใช้งานนะครับ ผมก็จะเป็น อย่างนี้ผมอาจจะให้เป็น XM นะครับ แล้วก็ register เป็น วันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไปที่ในส่วนของส่วนขยายนะครับ ในส่วนของชื่อกับไอเนี้ยกับ broker นะครับ แนะนำว่าในเอามาเปิดใน MT4 MT5 นะครับ เลือกที่ไฟล์นะครับ Open Data Folder เนาะ แล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์ MQL4 นะครับ เอา header file ตรงนี้นะครับ ใส่ไปไว้ใน include นะครับ แล้วก็อันนี้ EA นะครับ ใส่ไปใน expert นะครับ ถ้าไออันนี้เมื่อกี้เป็น MQ5 เนาะ MQ4 นะครับผม มีค้างอยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นของ MQ5 นะครับ จากนั้นกด refresh ทีหนึ่งนะครับ จะได้ EA ชื่อ get name นะครับ เราลากใส่ลงไปดูเนาะปุ๊บนะครับ มันก็จะให้ชื่อของ broker ขึ้นมานะครับ เรา copy ไป ทั้งหมดนี้ก็ได้นะ แล้วก็ไปวางใส่นะครับปุ๊บแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็ไปที่ส่วนขยายนะครับ ในส่วนของ Google Apps Script นะครับสำหรับการเขียนโปรแกรมเนาะ ทำการเพิ่ม library นะครับ กด add library นะครับ แล้วก็ ใส่ตัว โค้ดสคริปต์นะครับ แล้วก็กดค้นหาเนาะ ค้นหาจะได้เป็น G Sheet Lock EA นะครับ 20 เนาะก็คือ 2.0 นั่นเองนะครับ ตัวเวอร์ชันเนี่ยให้พยายามใช้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ อย่าใช้ head นะ head มันอาจจะมี error นะครับ เพราะงั้นใช้เวอร์ชันล่าสุดนะครับ แล้วกดเพิ่มนะครับ ตัว G Sheet ของเราก็จะอยู่มาอยู่ในนี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะ ก๊อปวางนะครับ หรือว่า คีย์ฟังก์ชันเข้าไปก็ได้นะ เป็น do get นะครับ e นะครับ ข้างในนี้เป็น g sheet นะครับ dot do get e เราลืม return นะกด return แบบนี้นะครับ ตอนนี้พร้อมแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ deploy ได้เลยนะเราก็ทำให้มันใช้งานได้นะครับ เลือกเป็นเว็บแอปนะครับ เลือกเป็นทุกคนนะ ให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ ก็เป็นของผมเองนะ Advanced นะครับ แล้วก็ไปที่โครงการไม่มีชื่ออันนี้นะครับ แล้วก็กด allow ไป แล้วก็คัดลอก URL ตัวนี้ออกมานะครับ ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาที่ตัวที่เราจะล็อก EA กันนะครับ เอาอันนี้แหละไฟล์เมื่อกี้นะครับ ไฟล์ที่เป็นตัว get name เมื่อกี้นะ เป็น เดี๋ยวขอดูชื่อไฟล์หน่อยนะ ทำการ include มานะครับ G sheet นะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ onInit เนี่ย เราก็เรียก G sheet เข้ามานะครับ แล้วก็ใส่ URL ที่เราได้มาจาก Google เมื่อกี้นะครับ ตัวที่2เนี่ยเราจะให้เช็คในส่วนของ broker ไหมนะครับ ถ้าให้เช็คเราก็บอกว่า true นะครับ แบบนี้นะถ้าไม่เช็คเราจะเป็น false นะครับ ตัวต่อมาจะเป็นถ้าเป็น indicator ไหมนะครับ ถ้าเป็น indicator ก็ระบุชื่อ ระบุว่าเป็น yes เป็น true นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น indicator ตัวสุดท้ายก็ต้องใส่ชื่อเข้าไปด้วยนะครับในนี้เราเป็น EA นะเราก็จะใส่แค่นี้นะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ใน on tick อีกทีหนึ่งนะในนี้ไม่มี on tick นะครับ ผมจะใส่ on tick เข้าไปนะแบบนี้นะครับนะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกี่บรรทัดนะ1 2นะครับ3บรรทัดเนาะเรามาเช็คกันนะ get name นะครับ ตอนนี้บอกว่าใช้งานได้นะครับ เพราะว่าผมลงไปแล้วไงใช่ไหมแล้วก็มีการ บันทึกค่านะครับว่าอ๋อการใช้ล่าสุดเนาะคือวันที่29 เดือน 2อะไรประมาณนี้นะครับถ้าผมลบทิ้งล่ะนะ หรือว่าผมให้ชื่อใหม่ที่ไม่ใช่ชื่อนี้นะครับผมตัด อันนี้ออกไปผมทำให้มันมีวรรคนะ แล้วทีนี้การ test ในหน้าต่างเดิมเนี่ยจะ test ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาจะทำงานแค่ วันละครั้งนะ อย่างโยนเข้าไปอีกทีนึงเนี่ยเขาจะไม่ทำงานแล้วนะครับ มันก็จะจำกราฟนะครับเพราะงั้นมี2ทางคือเปลี่ยนกราฟใหม่นะครับ กับ ปิดกราฟเดิม <laughs> แล้วก็เปลี่ยนกราฟใหม่ทางเดียว <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับเราโยนตัวนี้เข้าไปใหม่นะ นะครับไม่ได้นะ โดนดีดออกแล้วนะครับ ถ้าผมใช้ broker เป็น broker อื่นล่ะ ผมบอกว่า อันนี้สนใจ broker เนาะ เราลองโยน compile นะสนใจ broker นะครับ มันก็ควรที่ดีดออกนะเพราะว่า broker ไม่ตรงเนาะ broker ไม่ตรงนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะให้ใช้งานได้โดยไม่ต้องคำนึงถึง broker นะตัวนี้ก็จะใส่เป็น false นะครับ แบบนี้นะ เราก็โยน e เข้าไปอีกทีนึงนะ get name ตอนนี้ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ โดยไม่ต้องผ่าน broker นะ อนุญาตให้ ทุกบัญชีที่มีชื่อเดียวกันกับเรานี้นะครับ เข้าใช้งานได้เลยนะ ก็ต้องระวังนะครับ บางโบรกนะ อย่างเช่น Exness หรือว่า ต่างๆเนี่ย มันสามารถที่จะแก้ชื่อได้เนาะ เพราะงั้นข้อเสียของระบบนี้คือเรื่องของการแก้ชื่อนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณมีชื่อเดียวกันนะครับ แต่หลายๆโบรกนะ อันนี้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีแค่หนึ่งชื่อนะครับ แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะอนุญาตทุกโบรกไหมนะครับ ไม่สามารถที่จะ Copy มาเป็น ชื่อผมแล้วก็ Exness XM แบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเวลาเข้าถึงเนี่ยมันจะเข้าถึงตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปอ่าน xnet ก่อนนะ แบบนี้ไม่ได้นะครับ แจ้งอีกทีหนึ่งนะ มัน จุดบกพร่องของระบบนี้คือมีอยู่เรื่องของ แต่ละโบรกสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้นะครับ แล้วก็เรื่องของ อะไรล่ะ การ ทำรายชื่อมา2มากกว่า1แถวนะครับ อันนี้ก็ทำไม่ได้เนาะ โอเค ก็ อยู่ในลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ อยู่ใน playlist เดิมเนาะ ของลูกค้าที่ได้เคยได้ไปนะครับ ลูกค้าที่เคยซื้อนะ ก็จะได้ใช้กันทุกคนนะครับ ก็ลองไปใช้ดูเนาะ โอเค ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครั้งที่แล้ว Google มีปัญหาไปนะครับ ก็วุ่นวายกันพอสมควรเนาะเราไม่รู้ว่า เป็นปัญหาที่เซิร์ฟเวอร์หรือเขาพยายามที่จะทำอะไรเนาะ